ดูทุกคนมันสวยมาก
อุ้ยงามมากเลยเนาะ
ทำอะไรครับ
เก็บผักหวาน แล้วผักหวานสวยมากนะคะ มันกำลังแบบ แตกสะพรั่งออก
บาน เพอเวอร์ป่ะ
ใช่แล้วไม่ใช่แค่ดอกมันนะตัว ยอดมันก็สวยนี่ไงเห็นไหม
อ๋อสรุปยอดมันนะ
ยอดผักหวาน
อ๋อ
นี่เดี๋ยวจะเอายอดให้ดูก่อน นี่ยอดก็เริ่มแบบ สวยขึ้นเรื่อยๆแล้ว ใช่ และแล้วอยากจะแนะนำ นู่น ก็เห็นไหม
ไหน
เดี๋ยวจะพาลงไปดูค่ะ
อ๋อ
พาลงไปดูผักหวานอันนี้คือผักหวานที่เราปลูกเองนะคะ เห็นไหม ต้นแบบใหญ่ๆเลยอะ
อือฮึ
ใหญ่ๆ เดี๋ยวจะพาลงมาดูตัว
เจ้ามันอะไรยิบ โอ้โห
เห็นไหม
ยังไม่เห็นเลย ข่อยนี่ละจงไว้ให้มันใหญ่นะ
เมนใช่ปะ
เออ
อีลีติ
แม่น
ดูทุกคนมันสวยมาก เราตั้งใจปล่อยให้มันยาว
อืม
เพราะว่า มันสั้นแล้วมันได้น้อย
อือฮึ
แต่ถ้าอยากเก็บตอนยอดทองก็ได้แต่เราตั้งใจปล่อยให้มันยาวเอง นะเดี๋ยวเราจะเก็บให้ดูนะคะนี่เห็นไหม
นั่งยืนซื้อก็ได้ละนี่นะฮะ
อุ้ยกับเพื่อนเก็บตัวนั่นเนาะเฮ้ย แล้วแบบ
กะจีอ่อนมันเนาะ
โอ้มันเยอะมาก ดูดิ
อ๋ออ๋อ
อุ้ยสวยต้นนี่อยากจะเอ่ยว่าต้นใหญ่นี่คือ สุดยอดมาก เนี่ยแอดจะเก็บไปทำกับข้าวนะคะ
อืม ต้นนี้มันเกิดจากรากหรือว่าต้นใหม่เหรอ
เกิดจากราก
อ๋อ
คือ อันซีตัวได้ไหมดี แม่ดา มาดาย่า
อ๋อ
แล้วก็ไม่คิดว่ามันเป็น เนี่ยก็จากต้นนี้แหละ
อ๋อฮะ
แล้วมันเป็นรากมาใช่ไหม แล้วแม่ดาก็เสียหญ้าแล้วก็สับปุ๊บ แล้วมันก็เกิดเป็นต้นเล็กๆแบบนั้น เห็นไหม
อ๋อฮะ
เนี่ยอันนี้ก็โดนสับรากเหมือนกันมันก็จะเกิดเป็นต้นเล็กๆอย่างเงี้ย
อ๋อ นี่รากมันก็จะเป็นประมาณนี้
ใช่เกิดเป็นต้นเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วก็โตจะเป็นแบบนี้
อ๋อ
แล้วก็อันนั้นก็โดนสับรากเหมือนกัน <laughs> นี่แหละ
เก็บต่อนะครับ
ป้า
มาต่อกันนะครับ ตอนนี้ก็ พ่อเปากับแม่ออฟมาเยี่ยมมาเที่ยวนะครับ
สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ วันนี้โอ้โหมาบุกบ้านน้องวิว
เจ้าว่ามิทันตอนนั้นขยายอยู่ <laughs> เก็บหมดเลย
อ่อนซ่อนได้เนาะได้ต้นเดียวนี่ก็เก็บตลอดยาม
แม่จ้ะคุณจ้ะได้เท่าคุณที่อยู่ไฟว่าเราไป
หลายต้นอยู่ทางหลังบ้านพร้อมครับ
โอ้ยน้องวิวโอ้ยหลายเถอะเนาะ คือเก่งเถอะเนาะบัดนี้ ขึ้นได้เลย
พุ่นไม่ด่าพุ่นเอาไม้ขึ้นไปไว้หนังเก็บอยู่เทิงๆ
ก็
แม่
แม่ดาเอาไม้ขึ้นไปไว้นั่งนะคะนุ่น
ค่อยก็ว่าเราขึ้นไปคุณแล้วค่อยเก็บพังเตอร์ก่อน
ตะกร้าน้อยก็มีอยู่ได้ตะกร้าน้อย
อืม
เอาไปเสื้อตะกร้าไม่มีเต็มทงมาเต็มถุงค่อย
โอ้เดี๋ยวเอาใส่ตะกร้าเดี๋ยวค่อยไปเอาตะกร้ามาก่อนเด้อน้องวิวเด้อ
ครับผม
ผักหวานงามกระดอกกระเดี่ย พอนิ่มไปเอา
ครับมันไปเอาแล้ว
ตะกร้ามา โอ้ยเนาะดอกมัน
ต้นนี้เป็นดอกทั้งหลายครับต้องเก็บดอกซะก่อนมันยัง
คักๆเนาะ
เป็นยอดไหม
แม่
แถวภูยังไม่ออกเด้อ นี่คือดอกผักหวานนะคะนี่
เก็บ
ป้าเป้าบ่นี่นะ
แม่นครับ
เฝ้าอยู่เลยนะเนี่ย
เป่าๆตัวน้อยๆสมัยนี้กี้ไปอยู่จำปาดงกัน
พวกของหน้านะเนาะ
แม่น
มันได้น้ำบ่มันคือซุ้มดี
คน
เพิ่นเจาะหูน้อยๆนี่นะ
โอ้มันไหลลงมาเจอเนาะ
แม่นครับ
อ่อนซ้อนเดี๋ยวผักหวาน
บ้านเราเปิดน้ำเพื่อโง่กินกับซ้ำได้โฮสมันไปน้ำ
ตรงไหนล่ะน้องวีไปเก็บชะอมน่ะนี่บ่
ทางเตอร์นี่ครับ
เตอร์นี่จ้ะ
โอ้
นี่ฮะ
มีคนมาสั่งอยู่บ่นี่
ไม่ได้ ไม่ได้อยู่เราเก็บไว้อันไว้แก่งอะนะ
โอ
แต่คัน้แม่อ้อมเราเอาก็เอาไปเลย
ก็ดูคลิปน้องวิวประจำเห็นแล้วก็ชอบอยู่นะ
นี่ฮะ <laughs>
เห็นไปหาซ่อนหาแย่ไข่มดดงมดแดง
อืม
ก็ดูให้อยู่
ขอบคุณครับ
เป็นกำลังใจให้ คนก็มาดูบ่อยนะเพราะว่ามันน่าดู
ครับผม
เดี๋ยวก็ไปซ่อนแย่ไข่มดแดงเก็บผักหวานทำกับข้าวทาน
เออถุงมา
<laughs>
โอ้ยงามมากเลยเนาะ
ตะกร้ากับงาม
แม่น 150โอ้ตะกร้าเนี่ยไข่มดแดงเลยเด้อ
เหมาะเลย ตะกร้า มาไม่เสียเที่ยวจริงๆวันนี้
ออเดอร์แรกนะครับ
ว่าจะไม่เจอน้องวิวด้วยนี่
<laughs> มาเห็นกำลังง่อยอดปวดอยู่
แม่พี่กับส่วนอยู่เพิ่นว่าไปหาน้องวิวเพิ่นว่าไปเก็บผักหวาน
อ๋อ
แต่เพิ่นน่าจะโทรไม่ติดหรือว่ายังไงนี่แหละ
คือเห็นเบอร์เมื่อเช้านี่บอกวิวโทรมาหน่อยหนึ่ง
อ๋อ น่าจะแมน
เพิ่นบอกว่าไปหาเก็บผักหวาน
โอ้
บ้านน้องวิวไปเพิ่นว่า
มาเก็บได้เลยแต่เพราะมันเหลืออยู่หลายต้นอยู่ที่วิวยังไม่ได้เก็บไม่เป็นยอดขยะอยู่
โอ้
ก็อันนี้วิวมาเก็บกบไง
ที่มันแตกยอดที่ไฟมันหล่นมันก็เป็นยอดเลยเนาะนี่งามปะ
เดี๋ยวว่างๆจะไปอุดหนุนน้ำปั่นครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> เห็นเปิดร้านใหม่อยู่ครับ
<laughs>
ผ่านไปโอ้ว่าจะแวะวันนั้นก็เย็นแล้วก็เลยไม่ได้แวะครับ
เออบางทีก็ปิดร้านได้
อ๋อ ผู้ใดปั่น แม่ออฟบ่
แม่ออฟเนี่ยแล้ว
โอ้
น้องวิวไปอยากปั่นกินเองก็ปั่นเลย
เดี๋ยวไปอุดหนุนครับ
เออได้ขอบคุณค่ะ
ครับผม
แต่ว่าแม่พี่ไม่ได้มานะ
เหมาะพอดีโอ้
ตะกร้าพอดี
เป็นออเดอร์แรกของปีนะครับ
นี่ออเดอร์แรกนะคะ
มีต้นโน้นด้วยค่ะแม่ถ้าแม่อยากเก็บต้นนั้นมันจะต่ำยืนเก็บได้เลย
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปกันปะ
ไป
โอ้น้องวิวก็ปลูกผักสวนครัวในบ้านด้วย
ปูค่ะ
นี่โอ้ขยันมาก อันนี้อะไรนี่
อืม บรอกโคลี่ค่ะแม่
โอ้เดี๋ยวจะไปขยายบอก
ใช่ค่ะบรอกโคลี่กับต้นหอม
โอ้คนปลูกแล้วนะนี่ หอมก็มีอะไรก็มี น้องวีก็ขยันมากมาอยู่บ้านเนี่ยโอ้บ่ได้อยู่ได้เศร้า
หลังจาก เก็บผักหวานเสร็จนะครับก็ลุยต่อ ชะอมนะครับ
พอแล้ว
เอาน้อยแท้
อ้าวพ่อแล้วพ่อเป็นอันนี้มั่นเด้นี่เออ เพราะว่าสอบกับเรียนไปแล้ว
โอเคนะครับนี่ก็เป็น
แต่เรืออะไรแม่ก็มาเอาได้
จ้าขอบคุณมากเลยค่ะ
การแบ่งปันนะครับ
ขอบคุณแอดจริง
ที่ดีเนาะ
เดี๋ยวเราก็จะไปหาซื้อกระปุกแล้วกลับบ้านแล้วค่ะ
ก็
เดี๋ยวเอามะขาม
เดี๋ยวเอามะขาม
ให้เดี๋ยว
ไปฝากแม่ออฟนะครับ ก่อนเดินทางกลับ เอาจากต้นนี้เลยนะ แบ่งปันกันชิมนะครับ
สวยมากเลยมะขามน่ะ กี่กิโลนี่น่ะ
ไม่รู้ค่ะแต่ว่าหนูไม่ได้ขายหนูเนี่ยมันต้นนี้เก็บลงมาแบบเอาขึ้นมาด้วยเอาอะไรด้วย
เก็บ
โอ้
แล้วอันนี้เนี่ยตะกร้าไปเลยก็ได้
แล้วค่อยเอามาส่งเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวน้องวีไปบ้านแม่ก็เดี๋ยวจะเอาให้
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ